สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องบีดไบบีดกับไบนะครับ วันนี้บีดจะมาเล่นเกมลดน้ำหนักอะครับ โอเคเดี๋ยวบีดเอาชุดก่อนเอาชุดอะไรดีครับเพื่อนๆ เอาชุดนี้นะครับ เอาชุดนี้แล้วกันพยาบาลมา เอาเพื่อนๆมันกระโดดเลยเอาไม่กระโดดไม่ได้ นี่นะครับเพื่อนๆบีก็จะออกกำลังกายนิดนึงโอ้โหตัวอ้วนครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้บีก็จะมาเล่นเกม ลดน้ำหนักนะครับโอเค ไปดูกันว่าบีได้น้ำหนักเท่าไหร่โอเคครับ perfect body ครับโอเค ก็จะได้ชุดมา next go เลยครับ go นั่นตัดไปนะครับบีก็จะได้ใส่ชุดสีแดงแล้วกินแฮมเบอร์เกอร์ไปก่อนแล้วกินผัก แล้วกินผลไม้กินผลไม้กินผลไม้ กินอาหารกินอาหารกินอาหาร แล้วต้องเกมนี้ก็คือทำให้ร่างกายเราสมดุล กินพวกผักสลัดกับแฮมเบอร์เกอร์ด้วย โอเคได้40มิส ยังไม่พอดี ต่อไป นี่นะครับมันก็จะเป็นโฆษณา นี่นะครับเขาก็กดข้ามไปเลย มา ต่อไปนะครับบีก็จะเล่นนะโอเคมันตัวอ้วนมากบีต้องลดน้ำหนักให้มันแหละ โอเค ไอติม กระโดดลงไป ว้าว แล้วบีก็ป๊าบแล้วก็กินอันนี้ เลี้ยงเกินนิดนึง กิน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  ตัวอ้วนนิดนึง ได้พอได้ โอ้โห80เลยจ้าตัวอ้วนเกินไป ใส่ได้ 20% จ้า เย็นเย็น
มากินข้าวดีกว่าจ้ะ
เงียบ รำคาญ
โอ้โห
จะไปไหนก็ไปไป
นะครับกดรีบกดข้ามนะครับแล้วมันจะขาดเฟลครับโอเค ต่อไปนะครับบีดคออันนั้นก่อน นี่ นี่บิดต้องตัวอ้วนๆนะครับมันจะเหมือนแบบเป็นด่านแล้วต้อง สลัดครับสลัด เอากำลังกายออกกำลังกายกินไปด้วยคงจะไม่เป็นไรอ่ะนะ นิสบอดี้พอได้อยู่โอ้ย 70% แล้วครับเพื่อนๆ เล่น5 นาทีนะครับเพื่อนๆโอ้100ต้องโกสโกโอ้โหอันนี้ละห้ามหนักด้วย ยากเลยครับยากเลย โอ้ยบิจะหนักบิจะหนัก อย่า อย่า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 กินอย่ากินเดี๋ยวจอล้าวมันจะแตกครับ บีก็จะออกกำลังกายต่อไปครับ ผู้หญิงบ้านคาครับผู้หญิงบ้านคา นี่ครับนี่ก็จะไปชั่งน้ำหนักน่าจะพอดีพอดีโอ้60เกิน 90% ครับจะได้ชุดนี้แล้วจะได้ชุดนี้ครับเชียร์บีดไปด้วยแล้วครับบีดจะได้ชุดนี้แล้วเย้ นี่นะครับปิด Wi-Fi เพื่อนๆเลยนะครับ จะได้แบบเล่นเร็วๆไงแบบไม่มีโฆษณา โอเค ขอแต่งชุดตำรวจมั่งครับ จัดไปโคตรตัวอ้วนครับบีก็จะ ใช้แฮมเบอร์เกอร์ให้มันตัวอ้วนขึ้นไปใหญ่ นี่นะครับบีดก็จะเล่น ตอนแรกเล่น noob I am noobs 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 บีดจะเล่น noob นะครับสัก2-3ตา บีดจะเล่น noob สัก2-3ตา ขนาดเล่น noob ยังเทพอะครับเพื่อนๆ noob อีกสอง noob อีกสองตา noob นี่ครับนี่คือ skin noob ครับเจ๋งเป้าเจ๋งเป้าอีกหนึ่งตาจะเล่นแบบไก่ๆเลยครับอ่ะขอไก่นะขอไก่คือไก่ ขอไก่คือไก่ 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 ขอไก่คือไก่ครับขอไก่คือไก่ กินไอศกรีมครับหนูชอบกินไอศกรีมหนูไม่ชอบกินผักครับ หนูจะกินผักแค่นิดเดียวปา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 ตาปะดิบปะดิบ หนูเรียกอะไรครับโอ้พอดีเฉย ต่อไปโป gaming ครับ gaming บีจะเล่นสักสองตา สามตาเท่ากับ noob โปครับโปครับ กินอาหารนิดนึง อันนี้นิดนึงปั๊บ ปั๊บปั๊บ แล้วก็นี่อีกอันหนึ่งนี่นะครับนี่คือโปของโปก็จะไม่ผอมมา นี่เป็นไง เยี่ยมกว่า noob ด้วย ตอนแรก noob ก็จะไม่ผ่านเลยนะครับ โอเค noob เองต้องเล่นเก่งๆนะโป อันนี้ต้องเอาตัวผอมๆครับ เขาบอกมา เรียกว่าตัวผอมโคตรผิว เอ้ยอันกินอันนั้น เอาน้ำอัดลมเขาเอาตัวผอมๆมาอัดคลิปเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่สไลด์ไปเลย ตัวผอมมาก ตรงพอดีครับนี่คือโปรของจริง เอ็นไงโปรครับโปร รู้จักเปล่าเพื่อนๆโปรอ่ะ โอ้โฆษณาครับ ต่อไปบีก็จะเล่นโปรอีกตาหนึ่งน่าจะครบแล้วแฮกเกอร์แล้วก็พระเจ้านะครับ แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ แฮกเกอร์นะครับ แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ต้องใช้หุ่นพอดี อ้วนนิดนึง แฮกเกอร์นะครับ โอเคดูแฮกเกอร์แบบ หุ่นที่ดีๆแป๊บแฮกเกอร์อันนี้มันยังเป็น สวมร่างหนูไปก่อนโอเคตานี้น่าจะเป็นแฮกเกอร์ของจริงโอเคแฮกเกอร์ของจริงก็จะประมาณ แฮมเบอร์เกอร์อันนี้นิดนึง นี่นะครับ กินตัวอ้วนนะครับนิดนึง ให้ตัวอ้วนประมาณปานกลาง กินไอศกรีมครับกินนี้นิดนึง ออกกำลังกายครับออกกำลังกายอย่าออกอย่าออก ไปกินแตงกวา นี่อะไรนี่คือแฮกเกอร์ นี่นะครับเป็นไงนิสบอดี้แฮกเกอร์จะเล่น2ตาส่วนพระเจ้าจะเล่นตาเดียว อีกตาหนึ่ง จัดไปจัดไป จัดไปแฮกเกอร์เองได้สวมบทบาทน้อย มัสแตงครับมัสแตง อ้วนๆนิดนึง พับ เป็นบอกนิด แล้วบิ๊กก็จะช่างว้าวแฮกเกอร์โคตรเทพ นี่ชุดพยาบาลต่อไประดับอะไรดี ระดับ พระเจ้าพระเจ้ารู้จักครับเปล่า เพื่อนรู้จักเปล่าพระเจ้าขอตาเดียวขอตาเดียวขอพระเจ้าตาเดียวพอ เอาไปจัดฉากครับเปล่าวะ พับพับ เอออึ๊บอึ๊บ ต้องเอาขอบเข้าไว้อึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้วนนิดนึงจะได้มีน้ำหนัก โอ้พระเจ้า โอ้ goodness พระเจ้า วันนี้บีก็ขอลาไปก่อนกับเกมออกกำลังกาย EP 1 bye bye